สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซบนัวกับครัวบ้าน Tik เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Tik จะพาทุกคนมาทำเมนูสามชั้นผัดเปรี้ยวหวานกินด้วยกันค่ะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันกับ Tik ได้เลยค่ะ Hello everyone, today I would like to present how to cook Stir Fried Pork Belly with Sweet and Sour Sauce and Mixed Vegetables. Let's cooking together. ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันก่อนค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหมูสามชั้น Tik ก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำไปหมักด้วยซอสหอยนางรมและน้ำตาลมะพร้าว และ Tik ก็จะใส่แกนกลางของสับปะรดลงไปด้วย เพราะในสับปะรดจะมีเอนไซม์ช่วยย่อยโปรตีนที่ชื่อว่าโบเมเลน ซึ่งจะช่วยทำให้เนื้อหมูของเรามีความนุ่มไม่เหนียวเวลานำไปปรุงอาหารค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้ว Tik ก็จะนำมาเก็บใส่กล่อง แช่ช่องฟรีซหมักไว้ข้ามคืนค่ะ วัตถุดิบลำดับต่อมาก็จะเป็นแตงกวา แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศและสับปะรดค่ะ สองลำดับสุดท้ายก็จะเป็นต้นหอมหั่นท่อนแบบนี้และกระเทียมสับค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบต่างๆพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชและกระเทียมสับลงไปผัดให้หอมค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นที่เราหมักไว้ลงไปผัดค่ะ เมื่อผัดหมูให้สุกดีแล้ว Tik ก็จะใส่สับปะรดลงไปผัดต่อ หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาติด้วยซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว และน้ำปลาค่ะ ลำดับต่อมา Tik ก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปค่ะ ก็จะมีแตงกวา หอมหัวใหญ่ และมะเขือเทศค่ะ และปิดท้ายด้วยการใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดี ไม่ต้องผัดนาน เพื่อให้ผักยังคงความกรอบอยู่ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูสามชั้นผัดเปรี้ยวหวาน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการรับประทานหมูสามชั้น และได้กินผักต่างๆไปด้วยในตัว ก็ลองนำเมนูนี้ไปทำทานกันดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.